สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS พบกับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะสำหรับก้าวแรกของรายการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องราวในต่างประเทศ เพราะเรื่องต่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัวคุณอีกต่อไปค่ะสำหรับสถานการณ์ที่ทั้งโลกกำลังจับตามองในวันนี้นะคะ ก็คือที่อัฟกานิสถานและคงจะช็อกผู้คนโดยเฉพาะคนอัฟกานิสถานไม่น้อยค่ะเมื่อได้เห็นภาพกลุ่มนักรบตอลิบานได้ยึดครองที่นั่งทำเนียบประธานาธิบดีได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการยึดครองพื้นที่ที่ถือว่าเป็นหัวใจของการปกครองอัฟกานิสถานนะคะ ภาพนี้ล่ะค่ะที่ทำให้คนอัฟกานิสถานก็คงจะตกอกตกใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจากนี้ไปอนาคตของผู้คนอัฟกานิสถานจะเป็นอย่างไรค่ะ และสำหรับคลิปที่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือภาพความวุ่นวาย ที่กำลังเกิดขึ้นใกล้ๆกับสนามบินที่กรุงคาบูค่ะ เป็นภาพเหตุรุนแรงที่นักรบตอลิบัน ยิงเข้ามาทางทิศทางของผู้คน ที่ กรุงคาบูนะคะ ก็เป็นภาพของคนอัฟกานิสถานที่พยายามจะหนีความโกลาหลพยายามที่จะอพยพเดินทางออกนอกประเทศ แต่ก็คงจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเที่ยวบินพาณิชย์ยกเลิกทั้งหมด ขณะนี้ผู้คน ที่อัฟกานิสถานก็คงจะตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวเพราะไม่แน่ใจอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไปค่ะ
Sides, just showing you again, our viewers who are following this,
กลุ่มผู้บัญชาการของตอลิ บานพร้อมด้วย อาวุธเข้ายึดครองทำเนียบประธานาธิบดีอัฟกานิสถานได้สำเร็จ
just showing. It's interesting because when the day started and creates
ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากประธานาธิบดีอัชราฟ
a handover of power or such and such.
กานีออกนอกประเทศเมื่อคืนวันอาทิตย์โดยบอกว่าต้องการหลีกเลี่ยงเหตุนอง
Look, the Taliban's battlefield
เลือด
ISIS have taken down
ทำเนียบประธานาธิบดีซึ่งน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
Afghanistan. Okay,
สภาพนั้นไม่หลงเหลือเมื่อนักรบตอลิบานประกาศว่าสงครามจบแล้ว
things are moving very, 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 very fast.
สภาพที่ท่าอากาศยานกรุงคาบูวันจันทร์เต็มไปด้วยความโกลาหลหมดหวังเศร้าสลดและตื่นตระหนก คนนับหมื่นแออัดที่ท่าอากาศยานจำนวนมากรอเที่ยวบินแบบไร้ความหวังท่ามกลางรายงานว่าเกิดเหตุยิงทั้งในและรอบบริเวณท่าอากาศยาน สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอพยพเจ้าหน้าที่ไปที่เขตทหารที่ท่าอากาศยานเพื่อความปลอดภัย
And as you can see, the road is very crowded and people.
การยึดทำเนียบประธานาธิบดีที่กรุงคาบูโดยกลุ่มตอลิบานเกิดขึ้นหลังจากสหรัฐนำกำลังเข้าไปประจำการและทำสงครามกับตอลิบานไม่ต่ำกว่า 20 ปี วันนี้ความกลัวกลับมาเยือนคนอัฟกานิสถานอีกครั้ง ว่าจะนำไปสู่การปกครองที่โหดร้าย และการฆ่าประชาชนเพื่อล้างแค้นหรือไม่ ความกังวลกำลังปกคลุมกรุงคาบูว่ากลุ่มตอลิบานอาจจะเพิ่มความรุนแรง ขณะที่รัฐบาลล่มสลาย ผู้นำตอลิบานระบุว่านักรบกำลังรวมกลุ่มกันในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และจะรอจนกว่ากองกำลังต่างชาติออกไปจากประเทศ และจะเริ่มเสริมสร้างโครงสร้างรัฐบาลใหม่ ไบเดนทรยศพวกเรา ไบเดนต้องรับผิดชอบ คำตะโกนของคนอัฟกานิสถานที่ไปรวมตัวประท้วงที่ทำเนียบขาว แสดงความไม่พอใจต่อการถอนทหารของสหรัฐออกไปจากอัฟกานิสถาน ประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่ตัดสินใจเดินหน้าตามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้ถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานเพื่อยุติสงครามที่ยาวนานถึง 20 ปีสำหรับสหรัฐ